ฮิวโก้-จุลจักร จักรพงษ์ทำบุญวันเกิดโอนเงินบริจาค องค์กรทำดี โดยบุ๋มปนัดดา อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า นาทีนี้คนไทยต้องช่วยกันและกันค่ะเหล่าเซเลบทั้งหลายนะคะ ต่างก็ออกมาทำโครงการช่วยเหลือประชาชนในหลายรูปแบบ ที่แต่ละคนสามารถทำได้นะคะ โดยเฉพาะดร.บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี นางสาวไทยปี 2543 ที่เรียกว่าเป็นแนวหน้าในการช่วยเหลือสังคมแทบจะไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะคะ คุณบุ๋มได้ก่อตั้งหน่วยงานขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือในการรับส่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงจัดหาเตียงเพื่อรักษาพยาบาล โดยใช้ชื่อว่า องค์กรทำดี โดยบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ล่าสุดนะคะ คุณบุ๋มก็ได้โพสต์เรื่องราวดีๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เมื่อฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงศ์ศรีภรรยาคนสวยของฮิวโก้-จุลจักร จักรพงษ์นะคะ ร่วมทำบุญกับองค์กร เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 40 ปี ของคุณฮิวโก้นั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งยังส่งกำลังใจให้ตัวแทนทำดี ที่ทำดีเพื่อสังคมสู้ๆกันต่อไป ด้านคุณฮาน่านะคะศรีภรรยาคนสวยก็ได้โพสต์คลิป รวบรวมภาพในอดีตของฮิวโก้และครอบครัว พร้อมกับแคปชั่นอวยพรอย่างน่ารักน่ารัก ใจความว่า Happy Birthday to you สุดที่รักของแม่ ความดีงามไม่ต้องพูดถึง มีมากจนจะบรรยายไม่ไหว สามีงดสร้างภาพ ขอให้ที่รัก สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน มีแต่คนรักคนนิยมชื่นชอบ รอติดตามผลงานให้ได้กลับไปทำงานที่รักในเร็ววัน เป็นคนจิตใจดี สามีที่ดี พ่อที่ดี และลูกที่ดี แบบนี้ไปตลอดไปนะคะ รัก Daddy รักรักรัก เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ฮาน่าทำให้ฮิวโก้พร้อมๆกันนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหนค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ